อยากจะสโลหลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าแข้งผมสโลคุณจะอยู่
เช้าๆเนาะ ต้มเองแซ่บเอง สบายท้อง ถ้ากินประเภทนี้ก็จะหิวบ่อยนะคะ วันนี้ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ เย็นๆพอสดร้อนๆแล้วก็แซ่บ สดยาวๆไป ใครชอบเมนูนี้ก็หาจัดได้นะคะ
อยากจะสโลหลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าแข้งผมสโลคุณจะอยู่
เช้าๆเนาะ กับก๋วยจั๊บ เด็กเส้นค่ะเส้นแต่เช้าเลยเส้นใหญ่ด้วยวันนี้ ก่อนไปโรงเรียนนะคะ ยาวมาก สดยาวๆไป ใครชอบเมนูนี้ก็หาจัดได้นะคะ วันนี้ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ เย็นๆพอสดร้อนๆแล้วก็แซ่บ
อยากจะสโลหลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าแข้งผมสโลคุณจะอยู่
เช้าๆเนาะ ร้อนมาก กับก๋วยจั๊บ เด็กเส้นค่ะเส้นแต่เช้าเลยเส้นใหญ่ด้วยวันนี้ ความสุขที่กินได้จ้า สรรหา กับก๋วยจั๊บ เด็กเส้นค่ะเส้นแต่เช้าเลยเส้นใหญ่ด้วยวันนี้ยาวมาก หนาวๆกับการสดร้อนๆก็โอเคนะคะ ร้อนมาก ต้มเองแซ่บเอง แต่ความแซ่บ คาร์โบไฮเดรตเต็มๆเลยค่ะ ความสุขที่กินได้จ้า สรรหา สดค่ะ อากาศเย็น ร้อนมาก
อยากจะสโลหลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าแข้งผมสโลหัวกูจะอยู่
เช้าๆเนาะ วันนี้ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ เย็นๆพอสดร้อนๆแล้วก็แซ่บ สดยาวๆไป ใครชอบเมนูก็หาจัดได้นะคะ คำโตๆคำโตๆวันนี้ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ เย็นๆพอสดร้อนๆแล้วก็แซ่บ ความสุขที่กินได้จ้า สรรหา ความสุขที่กินได้จ้า สรรหายาวมาก แต่ความแซ่บ คาร์โบไฮเดรตเต็มๆเลยค่ะ คำโตๆคำโตๆก่อนไปโรงเรียนนะคะ คำโตๆคำโตๆแต่ความแซ่บ คาร์โบไฮเดรตเต็มๆเลยค่ะ
อยากจะสโลหลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าแข้งผมสโลหูคุณจะอยู่
เช้าๆเนาะ ความสุขคำโตๆจ้า หนาวๆกับการซดร้อนๆก็โอเคนะคะ วันนี้ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ เย็นๆพอซดร้อนๆแล้วก็แซ่บ แต่ความแซ่บ คาร์โบไฮเดรตเต็มๆเลยค่ะ ก๋วยจั๊บเช้าจ้า มาซดร้อนๆด้วยกัน หนาวๆกับการซดร้อนๆก็โอเคนะคะ แต่ความแซ่บ คาร์โบไฮเดรตเต็มๆเลยค่ะ ยาวมาก
จะสโลหลังผมมันก็ได้
ดังเกิน ก๋วยจั๊บเช้าจ้า มาซดร้อนๆด้วยกัน ร้อนมาก สบายท้อง ถ้ากินประเภทนี้ก็จะหิวบ่อยนะคะ
อยากจะสโลหลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าแข้งผมสโลหูคุณจะอยู่ได้
เช้าๆเนาะ แต่ความแซ่บ คาร์โบไฮเดรตเต็มๆเลยค่ะ
จะสโลหลังผมมันก็ได้
ดังเกิน วันนี้ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ เย็นๆ พอซดร้อนๆ แล้วก็แซ่บ คำโตๆ คำโตๆ
โล่หลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ละแข้งผมก็โล่หูคุณจะอยู่ได้ไหมโล่หลังผมมันก็ได้อยู่ แต่ละแข้งผมก็โล่หูคุณจะอยู่ได้ไหม
วันนี้ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ เย็นๆ พอซดร้อนๆ แล้วก็แซ่บ ก่อนไปโรงเรียนนะคะ หนาวๆ กับการซดร้อนๆ ก็โอเคนะคะ